ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพี่ chumpu_studio นะคะ วันนี้นะคะเขาจะมา สอน ปั๊มเหรียญของแอป ไทยเดลี่กันนะคะ มาไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปไทยเดลี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปลิงก์โหลดกับรหัสเชิญนะคะ ไว้ด้านล่างคลิปให้เนาะ จะได้หากันได้ง่ายๆนะคะโอเค ไปดูกันเลย เข้ามาในตัวแอปนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ สำหรับใครนะคะที่ยัง ไม่สมัครก็กดเข้าแอป แล้วก็กดเข้าสู่ระบบล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า Google ของเราได้เลย ก็จะเด้งมาหน้านี้ ต่อมา ปั๊มเหรียญปั๊มยังไงของแอปนี้นะคะ กดออกก่อน เราต้องมีตัวนี้นะ แอปตัวนี้ Auto Clicker นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ไปโหลดมาเลยนะคะ จาก Play Store ได้เลย ชื่อตามนี้เลยนะคะ พอโหลดมาแล้วกดเข้าไป กดตกลง กดเปิด กดตกลงนะคะ ทำตามตัวอย่างเลย แล้วก็กดอันนี้นะ กดออกแอปได้เลย แล้วก็เข้าแอปไทยเดลี่เลย ต่อมา มากดหน้าหลักที่การทำงานของเรากดเข้าข่าวนะคะ ข่าวไหนก็ได้นะ แล้วกดเนี่ย ที่เป็นลูกศรชี้ทางขวา กดมา2อันนะคะ กดตามตัวอย่างเลย ทำตามตัวอย่างเลยนะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะคะ ตั้งทิ้งไว้เลย มันก็จะเลื่อนดูข่าวให้เราอัตโนมัตินะคะ พอเลื่อนเสร็จเราก็มากดรับตรงนี้เองนะ กดรับ จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดรันไปเรื่อยๆเลย มันก็จะกดให้เราเรื่อยๆเลย โอเคนะคะ ในส่วนของการปั๊มเหรียญ จะง่ายๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับการปั๊มเหรียญนะ จะประมาณนี้เลย ส่วนใครที่แบบ ไม่เร่งรีบหรือว่ายังไงก็สามารถกด ใช้นิ้วเรานี่แหละเลื่อนๆไปเองได้เลย แล้วก็กดรับตรงที่เดิมเลย ที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะคะ หรือว่าแชร์นะ กดแชร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้รับ เหรียญเหมือนกันนะคะ โอเคเนาะสำหรับแอปตัวนี้ไม่ยากเลยนะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะ ส่วนถ้าสะสมครบแล้วมากดแลกเงินได้เลยตรงนี้ กดไปเลย
ราคานั้นน่ะมันฟังได้อยู่
แล้วเราก็มากดเลือกเหรียญ ที่เราสะสมครบแล้วนะ มี ทัวเลตแล้วก็เติมเงิน จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับแอปตัวนี้เนาะในการปั๊มเหรียญของเขานั่นเองนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ